ครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางสภาพัฒน์ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับพวกเรา นะครับในหัวเรื่องที่มีความสำคัญก็คือเยาวชนพลังหลักขับเคลื่อน SDG นะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าณวันนี้เนี่ยเรื่อง SDG กลายเป็นเรื่องระดับโลกนะครับเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแต่ประชาคมโลกนะครับกำลังช่วยกันขับเคลื่อนอยู่เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณทางสภาพัฒน์ที่เป็นตัวหลักในการที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำอยู่จากนี้ไปไม่ใช่เพียงการตอบโจทย์เพียงตัวเองนะครับแต่ตอบโจทย์ประชาคมโลกด้วยในเวลาเดียวกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมจะขออนุญาตนำเสนอ Presentation นะครับซึ่งต้องขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าเผื่อจะได้ไปเผยแพร่นะครับในเวทีอื่นๆต่อไปนะครับโลกณขณะนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันดีเรากำลังเรียกหาความยั่งยืน เรากำลังเรียกหาการฟื้นตัวอย่างมั่นคงนะครับแต่สิ่งที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่นั้นจริงๆแล้วก็คือ One World One Destiny หรือหนึ่งโลกหนึ่งชะตากรรมร่วมนะครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่า หลายๆเรื่องในโลกนี้เนี่ยมันกลายเป็นภัยคุกคามระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ climate change ซึ่งณขณะนี้นะครับเรื่องของ climate change นั้นกลายเป็นเรื่องของ climate disaster กลายเป็นเรื่องของ climate crisis แล้วนะครับหรือแม้ทั้งเรื่องในอนาคตอย่างเรื่องของ cyber security ต่างๆนะครับ อย่างผมจะขออนุญาตขยายความนิดหนึ่งว่าเรื่องของโควิดที่เกิดขึ้นนั้น มันทำให้กระแสโลกาภิวัตน์ที่เราเคยเห็นนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นมันกลายเป็นเรื่องของถอยกลับมาเป็นเรื่องของ deglobalization แล้วก็การเติบโตที่เกิดขึ้นจากการที่หนึ่งโลกหนึ่งเศรษฐกิจนะครับร่วมกลายเป็นเรื่องของ degrowth กลายเป็นเรื่องของการทบทวนการเติบโตขึ้นมานะครับทำนองเดียวกับในเรื่องของ climate change นะครับซึ่งเขามองว่าจากนี้ไปเนี่ย climate change เนี่ยอาจจะทำให้ภาพแผนภาพของโลกเปลี่ยนแปลงไปเดิมเราเห็นเป็นแผนภาพในเชิงระนาบที่มองเห็นประเทศต่างๆแต่ตอนนี้เราอาจจะต้องเห็นแผนภาพในเชิงแนวตั้งนะครับว่าระดับน้ำทะเลนะครับที่แตกต่างกันในแต่ละภูมิภาคนั้นเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าภายใต้หนึ่งโลกหนึ่งชะตากรรมร่วมนะครับที่จากนี้ไปสุขก็จะสุขด้วยกันทุกข์ก็จะทุกข์ด้วยกันนั้นมันเกิดการเปลี่ยนภูมิทัศน์นะครับในเรื่องของความเหลื่อมล้ำมันเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ในเรื่องของความไม่ยั่งยืนนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันโดนกับทุกคนก็จริงแต่โอกาสที่คนที่ด้อยโอกาสโอกาสคนจนนะครับโอกาสคนที่ไม่แข็งแรงพอนั้นจะโดนผลกระทบมากกว่าคนที่ได้โอกาสมากกว่าคนรวยหรือมากกว่าคนที่มีความพร้อมนะครับเพราะนั้นนี่คือโจทย์สำคัญที่ท้าทายพวกเราเป็นอย่างยิ่งขอหน้าต่อไปเลยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ก็คือมีทางเลือกอยู่ไม่กี่ทางนะครับเราอยู่ณปัจจุบัน นะครับซึ่งมีเรื่องของความเหลื่อมล้ำในระดับหนึ่งไม่ใช่เฉพาะประเทศเราเกือบทุกประเทศทั่วโลกทำนองเดียวกับเรื่องของความยั่งยืนนะครับเรามี2ทางเลือกมันเหมือนกับที่เรากำลังจะข้ามอุบอ้วยหรือว่าเป็นเรื่องของเหวลึกนะครับถ้าเราก้าวข้ามได้เราก็จะไปสู่ the bright future คือเป็นอนาคตที่สดใสขึ้นแต่ถ้าเราไม่พร้อมไม่แข็งแรงพอเราอาจจะตกเหวได้นะครับก็เป็น the bleak future ก็คือเป็นอนาคตที่มันมืดมนกว่าที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันนะครับตรงนี้คือประเด็นที่ท้าทายทุกคนเป็นอย่างยิ่งอันนี้ตรงนี้คือประเด็นที่ทำไมเราถึงวันนี้ถึงต้องมานั่งคุยกันถึงเรื่องของก้าวพอเพียงกำลังคุยกันถึงเรื่องการฟื้นตัวอย่างมั่นคงแล้วก็การก้าวต่อไปอย่างยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นขอหน้าต่อไปเลยครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าแล้วใครล่ะนะครับที่จะเป็นคนที่ช่วยขับเคลื่อนนะครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ the bright future นะครับแน่นอนทีเดียวเราพูดถึงหลายภาคส่วนที่เข้ามาร่วมในเรื่องของ SDG นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาครัฐเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาพัฒน์กระทรวงต่างๆแล้วก็ภาคเอกชนนะครับที่มีความตื่นตัวในเรื่องนี้เป็นอย่างมากหรือแม้ทั้งภาคประชาสังคม แต่ missing link อันหนึ่งเนี่ยที่เรายังให้ความสำคัญน้อย อันนิดหน่อยนะครับก็คือเรื่องของเยาวชนว่าจริงๆแล้วเยาวชนนั้น น่าจะเป็นพลังหลักนะครับในการขับเคลื่อน SDG มีคนกล่าวว่านะครับว่าสังคมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่เป็นเป็นเรื่องของ social contract นะครับสัญญาประชาคมระหว่างคนที่มีอยู่เท่านั้นแต่จริงๆแล้วสังคมจะอยู่ได้เนี่ยมันเป็นสัญญาประชาคมระหว่างคนที่มีอยู่คนที่จากไปแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่ยังไปที่ยังไม่เกิดหรือยังมาไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นมันถึงจะต้องหล่อหลอมกันขึ้นมานะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยเยาวชนจึงเป็นคนที่จะมาต่อเชื่อมปัจจุบันกับอนาคตอย่างแท้จริงเยาวชนเหล่านี้ควรจะมีโอกาสที่จะเป็นคนกำหนดอนาคตของเขานะครับเขาจริงๆแล้วเยาวชนรุ่นใหม่อย่างที่เราทราบกันดีเต็มไปด้วยพลังนะครับมีเรื่องของความอยาก เจอกับเผชิญกับสิ่งท้าทายมากมาย มีเรื่องของการที่พยายามจะทำให้ตัวเองมีตัวตนมีนัยยะหรือ significance พร้อมกันนั้นก็พยายามเรียกหาผลงานหรือการประสบความสำเร็จนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นเยาวชนในปัจจุบันดังนั้น สิ่งที่ผมอยากจะเรียนกับพวกเราในวันนี้ก็คือว่าเรื่องของ SDG ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนั้นคนที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างภาพปัจจุบันของ SDG ไปสู่ภาพอนาคตที่ดีกว่านั้นก็คือเยาวชนด้วยเหตุนี้ ในมุมมองของพวกเรานะครับเราจะมี policy for youth ต่างๆมากมายนั้นคงไม่พอละนะครับเรามีนโยบายสำหรับเยาวชนส่งเสริมเยาวชนนู้นส่งเสริมเยาวชนนี้แต่เราอาจจะต้องมาขบคิดถึงเรื่องของว่า จากนี้ไปด้วยการที่เยาวชนนั้นมีตัวตนของเขามีพลังมีความคิดอ่านของเขาเราจะต้องมีนโยบาย with youth คือให้เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน SDG แล้วก็มีเรื่องของ policy by youth คือให้เยาวชนคิดเองนะครับแล้วก็ช่วยกันผลักดันกันเองนะครับเป็น policy by youth นะครับเพื่อที่จะทำให้ SDG นั้น เป็นรูปธรรมแล้วก็มีเยาวชนเป็น owner นะครับมีความรู้สึกเป็นเจ้าของในการที่อยากจะขับเคลื่อน SDG ด้วยตัวของเขาเองด้วยกลุ่มของเขาเองนะครับต่อครับ ในหน้าต่อไปนั้นเราจะพูดถึงนะครับเรื่องของการที่ณวันนี้ขอซูมเอาออกไปจะได้เห็นภาพทั้งภาพนะครับว่าภาพในปัจจุบันณวันนี้เนี่ยว่าเราเป็น One World One Destiny นะครับก็คือเป็นโลกที่หนึ่งมันเป็นโลกที่ไม่สวยหรูนะครับเป็น undesirable นะครับเป็นโลกที่มันไม่ยั่งยืนแล้วก็เป็นโลกที่มันมีความไม่เท่าเทียมนะครับขอหน้าต่อไปเลยครับ นะครับหน้าต่อไปครับนะครับแล้วก็ซูมลงไปนิดหนึ่งนะครับ ข้ามไปแล้วครับ นะ ถอยกลับมาครับ โอเคนะครับก็ โจทย์ง่ายๆของเราก็คือว่าเราอยากจะเปลี่ยน One World One Destiny นั้นให้เป็น One World One Vision อย่างที่บอกเราสุขด้วยกันและทุกข์ด้วยกันเพราะฉะนั้นภาพปัจจุบันของคนไทยหรือว่าของคนในทั้งสังคมทั้งโลกนั้นส่วนใหญ่แล้วเรายังอยู่ในอิทธิพลของความเชื่อนะครับที่ว่าเราต้องการควบคุมนะครับธรรมชาติคือ control nature พร้อมๆกันนั้นนะครับเรา ชอบที่จะแข่งขันกับคนอื่นแย่งชิงทรัพยากรกับคนอื่นนี่คือภาพปัจจุบันภายใต้ เรื่องของกระบวนทัศน์ว่าด้วยความทันสมัยนะครับแต่จากนี้ไปเรากำลังจะก้าวข้ามจากความทันสมัยไปสู่ความยั่งยืนนะครับเพราะนั้นเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนพาราไดม์เปลี่ยนกระบวนทัศน์จากการที่พยายามที่จะควบคุมธรรมชาติไปอยู่การร่วมกันกับธรรมชาติอย่างสมดุลนะครับอย่างสมดุลอย่างลงตัวทำนองเดียวกันแทนที่จะ มีกระบวนทัศน์ของความเชื่อในการแข่งขันเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพยากรนะครับเป็นไปได้อย่างไรที่เราจะเปลี่ยนนะครับไปสู่เรื่องของ living with other คืออยู่ร่วมกันกับคนอื่นนะครับอย่างเป็นปกติสุขเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนกระบวนทัศน์อันนี้ได้นะครับซึ่งตรงนี้จะสอดรับกับ SDG ทั้ง17ข้อนั้นก็คือจริงๆ SDG ทั้ง17ข้อนั้นมันตอบโจทย์เรื่องของการอยู่กับคนอื่นอย่างเป็นปกติสุข แล้วก็อยู่กับธรรมชาติอย่างกลมกลืนเพื่อจะได้มาซึ่ง One World One Vision ก็คือ Sustainable World แล้วก็ Equitable Society ในเวลาเดียวกันนะครับขอหน้าต่อไปครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเรารู้ละเด็กหรือเยาวชนมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อน SDG สิ่งที่จะต้องทำให้เขาเปลี่ยนแปลงก็คือเปลี่ยน mindset นะครับบทเรียนราคาแพงของเราในอดีตก็คือเยาวชนรุ่นก่อนๆนะครับเราอาจจะถูกหล่อหลอมด้วยกระบวนทัศน์แบบหนึ่ง แต่เพื่อให้ไปสู่โลกที่มันเป็น bright future เป็นโลกที่ตอบโจทย์ SDG นั้น เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยน mindset ของเยาวชนของเราให้สอดรับกับกระบวนทัศน์ที่เปลี่ยนแปลงนะครับกระบวนทัศน์ที่เปลี่ยนแปลงจากการที่ควบคุมธรรมชาติไปสู่การอยู่กับธรรมชาติอย่างกลมกลืนจากการที่ชอบการแข่งขันกับคนอื่นนะครับไปสู่เรื่องของการอยู่กับคนอื่นอย่างเป็นปกติสุขนั้นมันจำเป็นต้องเปลี่ยน mindset ของเยาวชนเราใน 2 มิติสำคัญ 1. เปลี่ยนจากความเป็นตัวกูของกูหรือ egocentric mindset ไปสู่การมองอยู่ร่วมกับคนอื่นในองค์รวมในลักษณะของ ecocentric mindset นะครับนั่นคือแกนที่ 1 แต่แกนที่ 2 นั้นก็คือการที่เปลี่ยนจาก fixed mindset ที่เยาวชนง่วนอยู่กับตัวเองง่วนอยู่กับการที่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงหรือการหรือภายใต้การไม่เปิดรับกับโลกภายนอกไปสู่ growth mindset นะครับเพราะฉะนั้นสองแกนนี้สัมพันธ์กันนะครับแล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งถ้าเราสามารถทำให้ mindset ของเยาวชนเปลี่ยนแปลงในทิศทางนี้ได้คือเปลี่ยนแปลงไปสู่ egocentric นะครับ egocentric และเป็น growth mindset ได้ ผมเชื่อว่าเราจะสามารถการันตีการสร้าง bright future ในอนาคตได้นะครับขอหน้าต่อไปครับก็จะเป็นตัวที่ซูมลงไปว่าเยาวชนนั้นเราจะทำยังไงให้เยาวชนนั้นเปลี่ยน mindset จาก egocentric นะครับเป็นเรื่องของ ecocentric นะครับ egocentric นั้นขับเคลื่อนโดยความโลภของมนุษย์นะครับเลยมีความเชื่อในแบบเดิมว่ายิ่งคนยิ่งโลภเท่าไหร่นะครับเศรษฐกิจจะยิ่งเติบโตเท่านั้นคือ greed to growth, growth to greed นะครับแต่จริงๆแล้วจากนี้ไปเนี่ยโลกจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนมันต้องขับเคลื่อนด้วย human wisdom คือด้วยภูมิปัญญามนุษย์ด้วยปัญญาของมนุษย์นะครับเป็นเรื่องของการที่เราแต่เดิมมันเราเน้นแต่เรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจตอนนี้เราจะต้องมาเน้นเรื่องของ balance growth คือการเติบโตอย่างสมดุลอย่างไรเน้นในเรื่องของการที่แทนที่แต่เดิมมามัวแต่ทุกคนแย่งชิงทรัพยากรแล้วก็พยายามตักตวงเอาความมั่งคั่งใส่ตัวเป็นเรื่องของ well inclusive inclusion นะครับคือการที่ แบ่งปันแล้วก็สามารถทำให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างความมั่งคั่งนี้ได้อย่างไร เปลี่ยนจากเรื่องของการที่ใครมีปัญญาใครมีกำลังซื้อก็สามารถที่จะเข้าถึงทรัพยากรเข้าถึงสินค้าบริการในเรื่องของ access economy มาสู่เรื่องของ sharing economy มากขึ้นนะครับรวมถึงขบวนการผลิตต่างๆซึ่งแต่เดิมมาเป็น competitive mode of production and consumption จะเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของ collaborative mode ของการทำงานร่วมกันนะครับของทั้งทางด้านของการผลิตและก็การบริโภคอย่างไรนะครับขอหน้าต่อไปครับพร้อมๆกับเรื่องของการเปลี่ยน eco centric เป็น ecocentric นั้นคือต้องเปลี่ยน mindset ของเยาวชนเราจาก fixed mindset ไปสู่ growth mindset จากที่อยู่ใน fear zone นะครับไปอยู่ใน learning zone ไปอยู่ใน hope zone มากขึ้น ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขามีจิตสำนึกว่าเขาจริงๆเขาใหญ่กว่าตัวนะครับเขา they are bigger than themselves นะครับเขา no room for small dream คือเขาไม่มีช่องว่างสำหรับฝันเล็กๆสำหรับเขา เขาจะต้องเป็นคนที่มองโลกในอนาคตนั้นมองเป็นเรื่องของความเป็นไปได้คือ possibility พร้อมกับเรื่องของการมองในเชิงบวกนะครับก็คือทำยังไงที่จะทำให้เขา possibility cross กับเรื่องของ positivity นะครับเรียนรู้ที่จะรู้จักความหลากหลายความแตกต่างของพื้นเพของคนนะครับของแต่ละกลุ่มนะครับแล้วก็ยอมรับ respect ในเรื่องของความแตกต่างเหล่านั้นรวมถึงเรื่องของการที่มองว่าโลกจะอยู่อย่างยั่งยืนได้นั้นมันไม่ใช่มีมิติเดียวใดมิติหนึ่งแต่มันเป็นเรื่อง thriving in balance ซึ่งในส่วนนี้จะสอดรับกับเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของเราได้เป็นอย่างดีนะครับต่อครับ เพราะนั้นในส่วนนี้นั้นจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง mindset ของเยาวชนได้ต้องสร้าง ecosystem ที่เอื้อทำให้เขารู้สึกเขาอยากจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเขารู้สึกว่าเขาดีขึ้นนะครับณวันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราอยากให้เด็กเปลี่ยนเยาวชนเปลี่ยนแต่เราไม่ได้บอกว่า ecosystem ที่จะเอื้อทำให้เขาเปลี่ยนคืออะไรเพราะนั้นตรงนี้คือประเด็นสำคัญที่พวกเราจะต้องสร้างบรรยากาศของ clean and clear society free and fair society เพื่อให้เกิด caring and sharing society ให้เกิดขึ้นสังคมที่ไม่มี clean and clear free and fair จะไปหา caring and sharing society เป็นไปได้ยากและถ้าไม่มี caring and sharing society โอกาสที่จะให้เยาวชนเป็นตัว driver ในการขับเคลื่อน SDG ก็ยิ่งเป็นไปได้ยากนะครับต่อครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้คือสาระสำคัญ ที่เป็นปฐมบทของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับผมคิดว่าโจทย์สำคัญที่รออยู่คือการสร้าง The Bright Future แล้วตัวขับเคลื่อนสำคัญที่ไปสู่ The Bright Future คือเยาวชนแต่เราจะต้องเปลี่ยน mindset ทั้ง2มิติของเยาวชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนจาก Ego เป็น Ecocentric เปลี่ยนจาก Fixed มาเป็น Growth Mindset คือทำยังไงให้เขารู้สึกมองโลกที่เป็นโอกาสเป็นไปได้รับมองเผื่อคนอื่นด้วยในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นเราได้ยินได้ฟังเรื่องของ 17 SDG มาเยอะ แต่เราไม่เคยมาปรับในบริบทของเยาวชนว่าและเยาวชนเหล่านี้ จะเป็นพลังขับเคลื่อน SDG อย่างไร เพราะนั้นภาพนี้คือภาพของการถอดรหัส SDG ทั้ง 17 ข้อมาสู่บริบทของเยาวชน เยาวชนนั้นตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวเขาคือตัวเขาเองแหละแล้วก็มาสู่เรื่องครอบครัวของเขามาสู่โรงเรียนของเขามาสู่ชุมชนของเขาไล่ไปจนถึงสังคมของเขาประเทศของเราแล้วก็ไปสู่ โลกของเรานะครับตรงนี้เนี่ยมันมีหลาย layer ซึ่งเยาวชนสามารถมีบทบาทได้ตั้งแต่เน้นตัวของตัวเองไปสู่เน้นถึงระดับโลกได้นะครับเพราะนั้นเยาวชนจะมี2บทบาทสำคัญในการขับเคลื่อน SDG หนึ่งก็คือบทบาทของ individual youth นะครับที่เขาจะจัดการตัวเองให้เรียบร้อยพร้อมกันนั้นหลังจากนั้นมีหลายเรื่องที่เป็นหลายวาระที่เขาสามารถที่จะ collective youth รวมพลังกับ youth อื่นหรือภาคส่วนอื่นๆในการเปลี่ยนแปลง ชุมชนในการเปลี่ยนแปลงสังคมในการเปลี่ยนแปลงประเทศในการเปลี่ยนแปลงประชาคมโลกให้ดีขึ้น ทั้งหมดนี้จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อเราสร้าง enabling ecosystem อย่างที่ผมเรียนไว้นะครับว่าสร้างสังคมที่มีกติกามี clean and clear มี free and fair แล้วมันจะได้ care and share ก็จะทำให้พลังของ youth จะกลายเป็นพลังหลักในการขับเคลื่อน SDG อย่างแท้จริงครับต่อครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยโลกอนาคตคือโลก VUCA อย่างที่หลายท่านก็ทราบดี เพราะฉะนั้นเก่งคนเดียวไม่ได้ โลกในอดีตเราจะมีผู้นำที่เก่งคนเดียวในแต่ละ area แต่โลกอนาคตจะต้องจับมือร่วมกันเป็น collective leaders นะครับ เพราะว่าเราต้องมอง eco centric แล้วก็เป็น growth mindset มันจะต้องผนึกกำลังร่วมกัน เพราะฉะนั้น เราจะต้องทำยังไงให้เยาวชนนะครับ ซึ่งทุกมีศักยภาพของการเป็นผู้นำนะครับ มันยอมรับความแตกต่าง แล้วก็มองเห็น value ของ diversity ของความหลากหลายที่แตกต่าง แล้วก็สามารถที่จะมองความหลากหลายนั้นถักทอผ่านเรื่องของ inclusion เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถปลูกฝังให้เยาวชนมันมี diversity กับ inclusion ได้ เราก็จะสามารถจะสร้าง common ground เยาวชนที่จะมาร่วมกันจากหลากหลายพื้นเพหลากหลายภาคส่วน แล้วก็รวมกับเรื่องของภาคส่วนอื่นๆ จะได้เกิด common ground เดียวกัน เพื่อไปสู่ common goal ของการไปสู่ SDG นะครับ ก็คือ Sustainable Development Goal นั่นเอง เยาวชนนั้นจะมีบทบาทอย่างที่ผมเรียนไว้ทั้งสองในสองบทบาท บทบาทหนึ่งคือ individual creating เขามีความคิดอ่านเยอะแยะ อยากทำนู่นอยากทำนี่นะครับ ที่เราเรียกว่า personal economy นั่นเองนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งของเยาวชนนั้นเกิดการเกาะเกี่ยวพลังกัน ก่อให้เกิด common creating นะครับ ก็คือพลังของการที่มี like minded อยากกระทำโจทย์เรื่องของสิ่งแวดล้อม อยากกระทำโจทย์เรื่องการศึกษา อยากกระทำโจทย์เรื่องของเพศสภาพ เขามี common creating เพราะนั้นพลังของเยาวชนนั้นมากมายเหลือเฟือนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ต้องเป็น collective leadership มันจึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แล้วก็พวกเราผู้ใหญ่สิ่งที่เราต้องทำคือ empowerment กับทำไงให้เด็ก empowering เด็กนะครับ แล้วก็ให้เขา engage ในสิ่งที่ตะกี้ผมได้เรียนไว้คือไม่ใช่แค่ for youth แต่ต้อง with youth แล้วก็ by youth เป็นสำคัญก็ต่อครับ เพราะนั้นในส่วนนี้คือส่วนที่ เป็นด้านที่มีความสำคัญมาก เพราะพลังในอนาคตของการขับเคลื่อน SDG โดยเยาวชน จะต้องเป็นการผนึกกำลังกันนะครับ เราจะทำยังไงที่จะให้เยาวชนที่หลากหลาย เป็นเยาวชนตั้งแต่เยาวชนที่ยัง suffer ไปจากเยาวชนที่มันยัง survive เยาวชนที่มันเริ่ม sufficient และเยาวชนที่มัน sustain เยาวชนมีความหลากหลายในโอกาส คนบางคนยังด้อยโอกาส แต่บางคนได้โอกาส แต่คนด้อยโอกาสอาจจะมีความคิดความอ่านอะไรเยอะแยะ จะทำไงให้เยาวชนเหล่านี้ผนึกกำลังกัน เป็น collective youth ในการที่จะดึงกันไปขึ้นไปข้างบนด้วยร่วมกัน เพื่อจะตอบโจทย์เรื่องของ sustainable world เรื่องของ equitable นะครับ society ซึ่งจะเป็นการตอบโจทย์ 17 SDG นั่นเอง โดย approach ที่หลากหลายไม่ใช่มีแค่ for youth ที่จะทำให้เขาผนึกกำลังกัน แต่มี with youth โดยเฉพาะอย่างยิ่ง by youth ที่จะทำให้เยาวชนที่ได้โอกาสกับด้อยโอกาส เยาวชนที่หลากหลาย เยาวชนที่มีความคิดความอ่านแตกต่าง มาทำงานภายใต้โจทย์เดียวกัน เพื่อดึงกันไปด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจึงจะเกิดเดินหน้าไปด้วยกัน และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างแท้จริง และก็เป็นการดึงเดินหน้าไปด้วยกัน ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อไปตอบโจทย์ภาพใหญ่ความยิ่งใหญ่ของ SDG นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะมาสู่จุดนี้พอดีพอดีเลย คือเยาวชนที่ไม่พอทำไงที่ให้เขารู้จักเติม ถ้าเขาพอทำไงให้รู้จักหยุด และถ้าเขามีเกิน เยาวชนบางคนมีอะไรเกินทรัพยากรเกินทำไงให้เขารู้จักปัน การที่เขารู้จักเติมรู้จักพอรู้จักปันนะครับ ซึ่งเป็นหลักคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้น จะถักทอให้เยาวชนแต่ละกลุ่มก้อนไปด้วยกัน มีทั้งเรื่องของ bonding แล้วก็มีทั้งเรื่องของ bridging social capital ซึ่งจะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อน SDG พลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศของเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดจะต้องขึ้นอยู่กับการสร้าง enabling environment ที่จะทำให้เขารู้สึกเขา mutual trust กับภาคส่วนอื่นๆ เขารู้สึกเขาได้รับความเป็นธรรม เขารู้สึกว่าเขาได้รับโอกาสนะครับ สิ่งต่างๆผ่านเรื่องของ Clean and Clear Free and Fair แล้วก็ Care and Share Society นั่นเองครับขอหน้าสุดท้ายเลยครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดคือการถักทอครั้งสำคัญทำยังไงที่เรารู้อยู่แล้วว่าเยาวชนมีความสำคัญ แต่เราจะทำไงให้มองจาก ideal นะไปสู่ real คือสามารถจะเป็น youth in action ในการขับเคลื่อนอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันสร้างนะครับ youth empowerment platform ที่จะ strengthen นะครับความคิดความอ่านเติมเต็มเขานะครับที่จะให้เขาเกิดพลังขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมขอสรุปเป็น 4 แพลตฟอร์มย่อยๆนะครับ แพลตฟอร์มที่ 1 ก็คือเรื่องของการที่นะครับเราจะทำยังไงให้ youth นั้นนะครับเป็นตัว driver สำคัญ ซึ่งเขาจะมีบทบาทอันหลากหลายง่วนตั้งแต่ง่วนอยู่กับตัวเอง ปรับปรุงตัวเองนะครับในเรื่องของเอา SDG มาใช้นะครับแล้วก็มาสู่เรื่องครอบครัวของเขานะครับมาสู่เรื่องของโรงเรียนของเขา มาสู่เรื่องของชุมชนของเขา แล้วก็ไปสู่ภาพใหญ่ของระดับประเทศระดับโลกได้นะครับ ตรงนี้คือเราต้องถอดรหัส 17 SDG มาเข้ามาอยู่ให้สอดรับกับภูมิสังคมกับบริบทของเยาวชนที่แตกต่างเยาวชนที่ได้โอกาสอยู่โรงเรียนดีๆหรือมีโอกาสที่จะทำงานกับ international ก็อาจจะออกมาในโซนขวามากขึ้นแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ใช่หมายถึงโซนซ้ายจะไม่มีความสำคัญแต่โซนซ้ายต่างหากคือของจริงที่เขาจะเริ่มเอาเรื่อง SDG มาใช้ในระดับโรงเรียนมาใช้ในระดับครอบครัวมาใช้ในระดับชุมชนหรือสังคมของเขานะครับแต่อย่างที่บอกนะครับเราต้อง amplify youth เราต้องเติมพลังของ youth ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้โอกาสเขานะครับไม่ใช่แค่เรื่องของ for youth policy ละนะครับแต่มันจะต้องเป็นเรื่องของ with youth แล้วก็เรื่องของ by youth เพราะนั้นตรงนี้ก็ได้ยินได้ฟังว่าทางสภาพัฒน์ที่กำลังทำผลักดันแผน 13 ก็พยายามที่จะเอาเรื่องของนโยบายของเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็สามารถที่จะ plug and play ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเรื่องเยาวชนที่โดยพวกเราแต่หมายถึงโดยเยาวชนแล้วก็ทำงานร่วมกับเยาวชนมากขึ้นแต่หัวใจที่สำคัญคือ collective youth นะครับอย่างที่บอกว่าพลังของ VUCA setting ในอนาคตเนี่ย youth จะมีพลังอันมหาศาลก็ต่อเมื่อจับมือกันนะครับทำไงที่เขาเดินหน้าไปด้วยกันนะครับตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับสุดท้ายก็คืออย่างที่บอกว่าทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับถ้าเราไม่สามารถที่จะสร้างบรรยากาศหรือเหมือนกับสร้าง surrounding หรือ environment ที่ทำให้มี mutual trust มี mutual respect นะครับ ไม่ใช่เฉพาะกับภาคส่วนอื่นๆนะครับแต่กับเยาวชนเป็นสำคัญเพราะนั้นเรื่องของ Clean and Clear Free and Fair Can Share Society จึงเป็นเรื่องที่สำคัญผมเชื่อว่าทั้งหมดนี้นะครับก็คือเราเริ่มเห็นความสำคัญ ของเยาวชนแต่ประเด็นคือเราจะเปลี่ยนในเรื่องของ significance นะครับของเขานะครับว่าเอ๊ะเขามีความสำคัญจะทำไงที่เขานะครับเข้ามามีบทบาทอย่างแท้จริงอย่างที่ผมได้เรียนตั้งแต่ต้นว่า New Generation นั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องของการที่อยากมีตัวตนมีความสำคัญในสังคมมี significance มีเรื่องของความท้าทายซึ่งเขากำลังโดนท้าทายนะแต่เขาไม่ได้กลัวความท้าทายหรอกนะครับแต่ว่าเขาต้องการ challenge เขาต้องการ significance แล้วก็ต้องการ achievement เพราะนั้นผมคิดว่า SDG platform นะครับเป็นโจทย์ที่สำคัญที่จะทำให้นะครับเด็กๆเยาวชนของเรานั้นสามารถที่ได้ประลองฝีมือประลองความคิดแต่ไม่ใช่ประลองแข่งกันแต่เป็นเรื่องของการประลองในการทำเรื่องดีๆนะครับร่วมกันที่จะมีความหลากหลายของ SDG ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวของเขาเองสุขภาวะของเขาการศึกษาของเขาสิ่งแวดล้อมของเขาปากท้องของเขาหรือการที่อีกหน่อยจะต้องเผชิญกับสิ่งที่เป็น global commons ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Climate disaster ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ cyber security ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอีกเยอะแยะเลยนะครับที่จะตามมาเพราะนั้นภายใต้โลกในอนาคตที่จะ sustain ได้เด็กๆจะต้องมีจิตสำนึกร่วมของ collective leader เพื่อจะทำให้เขาสามารถ reinventing the commons เพราะว่าโลกเราจะต้องอยู่ใน common เดียวกันสุขด้วยกันทุกข์ด้วยกันเพราะนั้นพลังสำคัญคือพลังของ collective youth เป็นสำคัญนะครับเพราะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณทางสภาพัฒน์ที่ให้โอกาสผมได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับแล้วก็มาคุยกันถึงพลังของเยาวชนเราเชื่อมั่นนะครับว่าเยาวชนนั้นคือพลังหลักขับเคลื่อน SDG อย่างแท้จริงนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ